สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาและ สมรรถภาพทางกายครับ ต่อจากภาคเรียนที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมครับ การกระโดดไกลครับ การกระโดดไกลเป็นกีฬานะครับประเภทลานที่อาศัยหลักการวิ่ง โดยการใช้ความเร็วให้สอดคล้องกับระยะทางนะครับเพื่อที่จะสามารถสปริงตัวกระโดดออกไปให้สุดไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นี่คือความหมายของกระโดดไกลครับ หนึ่งครับ มาดูทักษะการกระโดดไกลครับซึ่งทักษะที่ควรฝึกในการกระโดดไกลมีดังนี้ครับ หนึ่งเลยครับการวิ่งก่อนกระโดดครับ เริ่มตั้งแต่ก่อนวิ่งไปจนถึงวิ่งไปเหยียบกระดานเพื่อกระโดดนะครับ โดยผู้วิ่งจะใช้เทคนิควิ่งเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงความเร็วที่ สูงสุดครับตามรูปภาพครับ นี่คือลักษณะของสนามครับการใช้ความเร็วประมาณครึ่งของความเร็วสูงสุดครับ โดยการวิ่ง จะวิ่งโดยใช้ระยะทาง ที่เรากำหนดนะครับกำหนดความเร็วนะครับ ตามในรูปภาพครับ สองครับการกระโดดขึ้นจากพื้น เมื่อผู้วิ่งวิ่งเพิ่มความเร็วจนสูงสุดจนถึงกระดานเริ่ม ลำตัว ศีรษะหน้าอกจะอยู่ในลักษณะตั้งตรง ให้ใช้เท้าเหยียบบนพื้นกระดานและถ่ายน้ำหนักลงบนข้อเท้าที่เหยียบกระดานนะครับ จากนั้นสปริงข้อเท้าดีดตัวขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงแขนไปข้างหน้าครับตามรูปภาพครับ นี่คือลักษณะของการวิ่งและก็เทคตัวบนกระดาน ลอยตัวในอากาศนะครับ แล้วก็ ลงสู่จุดมุ่งหมายนะครับ ในบ่อทรายนะครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ หนึ่งเลยครับ กระโดดไกลเป็นกีฬาประเภทอะไรครับ ให้เรียนตอบมาครับ สองเลยครับ จงอธิบายทักษะการกระโดดไกลครับ ให้เรียนตอบมาครับ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีและตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ